คุณผู้ชมทุกคนครับ ทุกครอบครัวในเมืองไทยอาจจะมีผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์อยู่ ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยถึง 800,000 คน นั่นแปลว่าเกือบทุกครอบครัวครับมีผู้ป่วยที่เป็นโรคอัลไซเมอร์อยู่ และปัจจุบันนี้นะครับโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่ยังรักษาไม่หายขาดครับ คุณหมอใหม่ตามประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยก็เคยมีผู้ป่วยหลายคนนะครับ และญาติครับก็จะมาถามว่า โรคนี้จะหายหรือเปล่า แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเนาะวันนี้นะครับหมอใหม่จะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องจริงครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนไข้หมอใหม่คนหนึ่งนะครับ มีคุณพ่อคนหนึ่งป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ครับรักษากับหมอใหม่อยู่ วันหนึ่งเนี่ยญาติก็ <coughs> มาติดตามการรักษา มาตามนัดครับแต่คุณพ่อไม่ได้มาด้วยครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยหายจากบ้านไปแล้ว3 เดือนยังติดตามไม่เจอและที่บ้านเนี่ยก็ได้แจ้งความไว้แล้วและทางตำรวจครับก็ได้พยายามหาคุณพ่อแล้วว่าคุณพ่อหายไปไหนแต่สุดท้ายก็หาไม่เจอครับและสุดท้ายแล้วทางการก็ได้ออกใบมรณบัตรให้แล้วว่าเป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตแล้วนะครับเนาะ เมื่อเวลาผ่านไปครับญาติคนนี้กลับมาใหม่ครับผ่านไปแล้วครึ่งปีครับบอกว่าตอนนี้พ่อกลับมาแล้วทุกคนก็ตกใจเฮ้ย หายไปไหนและกลับมาได้ยังไงสืบไปสืบมาครับพบว่าคุณพ่อครับอยู่ดีๆก็ไปอยู่กับวินมอเตอร์ไซค์อีกภาคหนึ่งครับคนไข้หมอใหม่อยู่จังหวัดเชียงรายครับแต่คนไข้เนี่ยไปอยู่กับวินมอเตอร์ไซค์ที่ขนส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นไปได้ยังไงครับเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับเพราะว่าผู้ป่วยสูงอายุที่เป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเขาก็จะ ออกจากบ้านไปครับโดยที่หาทางกลับไม่ถูกและคนไทยไงครับคนไทยเป็นคนที่แบบอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อผู้สูงอายุก็จะให้นั่งรถโดยสารฟรีไปเรื่อยก็ไม่รู้ฟรีอีท่าไหนครับจนกระทั่งไปโผล่ที่ขนส่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นก็เห็นว่าผู้ป่วยเนี่ยเป็นคุณลุงอายุก็สักประมาณเกือบ70ไม่มีที่อยู่ไม่มีข้าวกินก็เลยรับไปดูแลด้วยครับแต่คุณลุงก็ไม่รู้ตัวเองเป็นใครชื่ออะไรวินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้จักคุณลุงแต่รู้คุณลุงคุยแล้วสนุกดีแล้วก็อยู่ด้วยแล้วมีความสุขก็อยู่กันอย่างนั้นประมาณครึ่งปีครับจนกระทั่งวันหนึ่งวินมอเตอร์ไซค์ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยคงจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วก็เลยแจ้งอบต.ครับอบต.แถวนั้นก็เลยสืบค้นหาจนกระทั่งพบว่าเป็นคนไข้โรคอัลไซเมอร์ที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็พามาส่งตอนมาส่งแรกๆก็ตกใจกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยแจ้งตายไปแล้วแล้วมาโผล่ทำยังไงดีจะเกิดอะไรขึ้นดีอย่างนั้นนะครับก็นี่ก็เลยเป็นเรื่องเล่าที่หมอใหม่จะเล่าให้ฟังว่าเรามีวิธีการอย่างไรบ้างที่จะป้องกันผู้ป่วยอัลไซเมอร์หายออกจากบ้านครับ 3 วิธีป้องกันผู้ป่วยอัลไซเมอร์หายออกจากบ้าน วิธีที่1นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีผู้ป่วยอัลไซเมอร์ที่บ้านเนี่ยจะต้องหาอะไรให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ทำเช่นคุณพ่อเพิ่งเกษียณเคยเป็นครูมาก่อนก็อาจจะหาให้เขาได้สอนหลานที่บ้านหรือว่าเปิดคอร์สที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนหรือที่ไหนก็ตามให้เขาได้ทำงานที่เขารักต่อหรือถ้าผู้สูงอายุคนนั้นเป็นเกษตรกรนะครับก็อาจจะหาแปลงผักเล็กๆปลูกภายในบ้านหรือว่าอาจจะเย็บปักถักร้อยอะไรที่เขาพอทำได้ให้เขาทำต่อเนื่องนะครับที่ไม่อันตรายต่อเขามากนักเพื่อให้เขาอยู่กับงานตรงนั้นและไม่หายออกจากบ้านไปครับ วิธีที่2นะครับ คุณผู้ชมจะต้องแจ้งคนในหมู่บ้านหรือละแวกบ้านทุกคนว่ามีผู้ป่วยอัลไซเมอร์อยู่ที่บ้านเราโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านพ่อหลวงบ้านหรือว่าคนละแวกบ้านที่เรารู้จักเพราะถ้าเกิดว่า คนที่ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ของเราเดินออกไปจากบ้านและคนเหล่านั้นเขาเห็นพอดีครับเขาจะได้เรียกผู้ป่วยมานั่งพักที่บ้านเขาก่อนและให้โทรบอกเราครับว่าผู้ป่วยคนนี้จะออกจากบ้านไปทำอะไรให้เราไปรับกลับมาด้วย วิธีที่3นะครับเป็นวิธีที่ไม่เคยมีใครบอกทุกคนครับแต่วันนี้หมอใหม่จะเล่าให้ฟังว่าอยากให้ทุกคนนะครับไปทำ wristband ครับรู้จัก wristband ไหมครับ wristband ที่เราเอามาใส่ข้อมือครับจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีม่วงก็แล้วแต่มีขายตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปทุกคนสามารถ search ได้ระบุและพิมพ์ชื่อผู้ป่วยนะครับแล้วก็เบอร์โทรญาติแล้วก็แจ้งว่าผู้ป่วยนั้นเป็นโรคอะไรเมื่อผู้ป่วยหายไปอยู่ที่อื่นมีคนเห็น wristband นี้พออ่านปุ๊บก็จะโทรบอกเราได้นะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับ search คำว่ามูลนิธิกระจกเงาครับ มูลนิธินี้นะครับเขาจะทำ wristband ให้ฟรีครับแต่เราต้องลงทะเบียนกับเขาก่อนและเขาก็จะส่ง wristband มาให้ที่บ้านนะครับทุกคนลองทำดูก็ได้ครับสรุป3วิธีป้องกันผู้ป่วยอัลไซเมอร์หายออกจากบ้านนะครับ วิธีที่1นะครับหากิจกรรมให้ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ทำนะครับวิธีที่2นะครับเราจะต้องบอกเพื่อนบ้านทุกคนละแวกบ้านเราบอกพ่อหลวงบ้านบอกผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าบังเอิญเห็นผู้ป่วยที่อยู่บ้านเราเดินออกนอกบ้านให้พยายามดึงดูดกลับไปนั่งที่บ้านเขาหน่อยและโทรบอกเราให้ไปรับกลับครับ และวิธีสุดท้ายนะครับข้อ3ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับพยายามนะครับทำ wristband ครับเพื่อระบุตัวผู้ป่วยและแจ้งเบอร์โทรติดต่อเราเพื่อเวลามีใครพบก็สามารถติดต่อกลับมาที่เราได้ครับมูลนิธิกระจกเงาเขาทำ wristband ให้ฟรีครับติดต่อไปได้ครับหรือเพื่อนๆจะสกรีนเสื้อก็ได้ครับเสื้อทุกตัวที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ใส่เช่นเสื้อยืดสกรีนติดด้านหลังนิดนึงว่าเป็นผู้ป่วยโรคอะไรเบอร์ติดต่อญาติเบอร์อะไรชื่อญาติเบอร์อะไรถ้าบังเอิญพบเห็นให้ติดต่อเรานะครับอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะสามารถที่จะค้นพบผู้ป่วยได้ว่าอยู่ไหนและพากลับบ้านได้อย่างถูกต้องครับ
ใครที่ชอบคลิปของหมอใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเจอกันครับ